ก็ได้รับเกียรตินะครับผมก็ได้รับเกียรติ คัดเลือกมา <laughs> ก็จริงๆมันชวนไปเที่ยวแหละแล้วก็นั่นแหละเป็นคนถ่ายรูปให้ปกติครับ
แต่เขาอุตส่าห์ชวนคุณไปคุณก็เลย
ก็ไป
ตอบแทนเขาด้วยการปล่อยรูปซะเลย
ปล่อยรูปไหน
ที่เขานอนอยู่แล้วคุณแปะสติกเกอร์
ผมไม่ได้แปะนะไปผมส่งให้ญาญ่าเป็นคนแปะสติ๊กเกอร์ครับไม่ใช่ผมนะไปสัมภาษณ์ญาญ่าได้เลย
อ๋อ แปลว่าคุณส่งให้ยาย่าดูก่อน
ใช่เอาไปแล้วเขาก็ไป อ๋อแล้วกลับมาอ๋อ
เรียกว่ารูปนี้ผ่านรูปแล้วใช่ไหม
ผ่านรูปจากญาญ่าแล้วใช่
เขาบอกว่าณเดชน์เขาบอกว่าเขาบรรลุก็คือเขาก็ยังขอบคุณที่คุณยังแปะให้
ขอบคุณแฟนเขาเถอะ ครับผม
อ่ะเราให้ณเดชน์รู้ปะ ให้ณเดชน์รู้ปะ
ใช่ก็พอเสร็จพอจะลงก็ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็
อ๋อ
ย่าก็เอาไปแล้วแบบก็ไปแต่งแล้วก็เอากลับมาเท่านั้นเลย
แฟนๆบอกว่าพี่หมากเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เหรอ
เออ
ก็คืนกำไรสู่ประชาชน
มันยังมีอีกไหมล่ะ
รูปนั้นไม่มีอะไรเลยนะจริงๆก็แบบตั้งใจจะโพสให้แบบเราไปเที่ยวกันเราสนุกกันอะไรเงี้ย
เออแต่ว่าโหแบก